สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะ สวัสดียามเช้าเช้าวันพฤหัสบดีที่ เก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ กับการวิเคราะห์กราฟคู่ จี เจ ประจำวันค่ะสำหรับกราฟ จี เจ ค่ะ แท่ง day จบไปเรียบร้อยค่ะ เป็นลักษณะของแท่งแดงนะคะ และอยู่ต้องบอกว่าอยู่ area แนวรับนะคะ แท่ง week ก็คืออยู่ area แนวรับนะคะ แต่ดูทรงว่าแท่ง week มีแรงลงต่อนะคะ แล้วก็แท่ง day มีแรง sell นะนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน เอช สี่ ค่ะ เอช สี่ ก็มีแรง sell นะคะ เอช หนึ่ง ค่ะสำหรับ เอช หนึ่ง เมื่อวานค่ะ มา area แนวรับที่คุณแพมวางแผนไว้ให้แบบเป๊ะนะคะเวอร์วังนะคะ เป๊ะมาก ใครที่แบบว่า buy ตรงนี้ก็คือกำไรเวอร์วังนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปหาจุดเข้าใหม่กันวันนี้ ตรงนี้ถามว่าใช่แนวรับไหมก็ใช่แนวรับจุดหนึ่งนะคะ ต้องบอกว่าตรงนี้มีเป็นเป็นแนวรับอีกจุดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราต้องขยับมานะคะ เพื่อหาจุดเข้า sell เพราะวันนี้คือแผน sell ถ้ามาแนวรับเนี้ยอาจจะมีมีอาจจะมีดีดหรือว่าอาจจะทะลุรับล่างนะคะเพราะมาบ่อยแล้วก็นะคะจะทะลุได้ถ้าเขาจะเลือกฝั่งลงนะทุกคนนะคะนี่คือแผนการเทรดของคู่ จี เจ ค่ะนะคะโอกาสของ จี เจ วันนี้จะมีโอกาสลงนะคะ อยู่ที่ว่าถ้าขึ้นไม่ได้จะลงนะคะ ถ้าไม่ยืนเหนือต้านสองจุดนี้จะลงได้นะคะ แล้วก็ลงจะมาแนวรับล่างสำหรับใครที่เทรดคู่เงินก็ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวันค่ะนะสำหรับใครที่ต้องการมีความรู้ในเรื่องของการอ่านกราฟอ่านแท่งเทียนค่ะนะคะวิชาพวกนี้โค้ชแพมจะสอนไว้ในคอร์สนะคะคอร์สเรียน ถ้าใครชอบเทรดคู่เงินแนะนำคอร์สเทคนิคทำกำไรค่ะ จะเป็นการเทรดคู่เงินนะคะ หลักๆ เทคนิคข้างข้างในคอร์สนั้นจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นคู่เงินนะคะถ้าคุณเรียนรู้แล้วคุณจะสามารถเอาวิชาพวกนี้ไปทำกำไรได้ แต่ว่าเทคนิคทั้งหมดที่สอนคอร์สเทคนิคนั้นเป็นตัวอย่างคู่เงิน แต่เทคนิคนั้นก็สามารถเทรดคู่ทองได้เช่นกัน ถ้าท่านต้องการแต่ว่าหลักๆ คือตรงนั้นจะเป็นเทรด time frame ใหญ่และรับต้านนะคะ มันจะไม่เหมือนคอร์สทอง ห้า นาทีและคอร์สทอง private คอร์สทอง ห้า นาทีนี่จะสามารถหาจุดเข้าใน time frame ห้า นาที และทำกำไรได้บ่อยๆ และสำคัญคือ private ก็คือเทรดทองทุก time frame จะสามารถหาจุดเข้าทำกำไรได้บ่อยกว่า time frame เอ็ม ห้า นะคะทำไมรายละเอียดคอร์สถึงต่างกันและราคาคอร์สถึงต่างกัน เพราะว่าถ้าทำทุก time frame เนี่ยจะหาจุดเข้าทำกำไรได้บ่อยกว่า เอ็ม ห้า กำไรก็จะเยอะกว่า เอ็ม ห้า นะคะดังนั้นราคาคอร์ส private จึงสูงกว่า และราคาคอร์สทอง ห้า นาที อยู่ในราคาที่เดิมอยู่สำหรับใครที่สนใจก็นะคะสามารถทักมาที่ ไอ ดี Line P A M M Y เลขเก้าห้าตัวค่ะ หลังปีใหม่อาจจะมีการปรับราคาคอร์สนะคะสำหรับใครที่สนใจก็แพมประกาศก่อน ทุกครั้งที่โค้ชแพมจะปรับราคาคอร์สโค้ชแพมจะแจ้งผ่านก่อนว่านะคะจะมีการปรับราคาคอร์สหลังปีใหม่นะคะ ดังนั้น private ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอคอร์สอื่นพื้นฐานเทคนิคทำกำไรและทอง ห้า นาทีค่ะ จะตามไปหลังปีใหม่นะคะ ก็โค้ชแพมจะให้นะคะโปรโมชั่นและหรือว่าให้ให้สิทธิ์คุณสำหรับใครที่รู้จักโค้ชแพมในช่วงนี้แล้วกำลังคิดว่าอยากเรียนอยู่ก็สามารถตัดสินใจได้ก่อนปีใหม่นะคะถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับตัวเองในการหาความรู้การทำกำไรในตลาด Forex นะคะ ลองพิจารณาได้นะคะสำหรับใครที่สนใจเรียนก็ทักมาที่ ไอ ดี Line P A M M Y เลขเก้าห้าตัวค่ะ สวัสดีค่ะ